สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยคุณครูจันทพรแสงดี วันนี้คุณครูจะ มานำเสนอเรื่องของอักษรควบกล้ำค่ะ พร้อมแล้วเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลย อักษรควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้น 2 ตัว ผสมสระเดียวกัน โดยพยัญชนะตัวหลังจะเป็นรอเรือ ลอลิง หรือวอแหวน ซึ่งในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นี้ คุณครูจะทำการสอน อักษรควบกล้ำ 2 แบบ นั่นก็คือ รอเรือกับลอลิงนะคะ คำควบกล้ำ แบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือคำควบกล้ำแท้ และคำควบกล้ำไม่แท้ แต่วันนี้นักเรียนเรียนรู้กันเรื่องของควบกล้ำแท้ก่อนนะคะ คำควบกล้ำแท้ อักษรควบรอเรือ นักเรียนกระดกลิ้นด้วยนะคะ รอเรือ เป็นคำที่มีพยัญชนะตัวหน้า จะเป็นกอไก่ ขอไข่ คอควาย ตอเต่า ปอปลา หรือพอพาน แล้วควบด้วยพยัญชนะตัวที่ 2 ก็คือรอเรือ ผสมสระเดียวกันและออกเสียงพยัญชนะ 2 ตัวพร้อมๆกันค่ะ นักเรียนลองอ่านดูนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไร เรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลย กรอ เป็นพยัญชนะต้น ผสมสระเดียวกันก็คือสระอา และ มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด กรออากรา กราบอกราบ ถูกต้องค่ะ คำนี้อ่านว่ากราบนะคะ คำนี้ล่ะคะ พยัญชนะต้นของเราก็คือ กรอ สระเดียวกันนั่นก็คือสระโอ ลดรูปนะคะ กรอโอ โก โกรงอกรงงองูเป็นตัวสะกด ต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่า พริก ออกเสียงตามคุณครูนะคะ พริก พยัญชนะต้นของเราก็คือ พอพานรอเรือ พอรอ สระอิ ตัวสะกด กอ พรออิกอพริก ถูกต้องค่ะ ค่ะ คำนี้ค่ะ นักเรียนหญิงจะต้องใส่กันทุกคนนะคะ นั่นก็คือ กระโปรงนั่นเอง โดย กร นะคะ กับปร จะเป็นพยัญชนะต้น กร อะกระ ปรโอ งอ โปรง กระโปรงนะคะ เป็นคำควบกล้ำ เรามาฝึกอ่านคำควบกล้ำรอเรือกันดีกว่าค่ะ นักเรียนลองฝึกอ่านด้วยตัวเอง หรืออ่านให้ผู้ปกครองฟังก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ คำควบกล้ำรอเรือ ต้องมีการกระดกลิ้นด้วย พร้อมแล้วไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาเรียนรู้กันเกี่ยวกับคำควบกล้ำแท้อีกรูปแบบหนึ่ง นั่นก็คืออักษรควบลอลิง เมื่อสักครู่นี้รอเรือผ่านไปแล้ว เรามาดูลอลิงบ้างนะคะ เป็นคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นกอไก่ ขอไข่ คอควาย ปอปลา ผอผึ้ง พอพาน แล้วควบด้วยพยัญชนะตัวที่สองก็คือลอลิง ผสมสระเดียวกันและออกเสียงพยัญชนะสองตัวพร้อมกันค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ สิ่งนี้คืออะไรคะ ถูกต้องนะคะ คือขลุ่ยนั่นเอง สังเกตนะคะ ลอลิง เราจะไม่กระดกลิ้นเหมือนรอเรือ โดยมีขอไข่กับลอลิงเป็นพยัญชนะต้น ขอลอ สระอุ ขอลออุ ยอขลุย ขลุยไม้เอก ขลุย นะคะ โดยไม้เอกก็เป็นวรรณยุกต์นั่นเอง ต่อไปค่ะ รูปนี้ก็คือ กลอง นักเรียนลองสะกดสิคะ กลอเป็นพยัญชนะต้น สระ อ และงองูเป็นตัวสะกด กลอองอกลองนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพนี้คุณยายกำลังไกวเปลนะคะ หรือเป็นคุณแม่กันนะ อาจจะเป็นคุณแม่กำลังไกวเปลลูกนะคะ ปลอเป็นพยัญชนะต้น สระเอนะคะ เดี๋ยวต่อไปนักเรียนก็จะเห็นว่ามีกวเป็นคำควบกล้ำอีกเช่นกัน กวไอไกว ปลอเอเปล ไกวเปลนะคะคำนี้เป็นคำควบกล้ำแท้ ต่อไปค่ะ นี่คือ ปลาทู ปลออาปลา ทออูทู ปลาทูค่ะ นักเรียนลองมาฝึกอ่านคำควบกล้ำลอลิงกันดูนะคะ อย่าลืมนะคะ ลอลิงไม่ต้องกระดกลิ้นเหมือนรอเรือ พร้อมแล้วเรามาฝึกอ่านกันได้เลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่านกันได้ทุกคน เก่งมากๆเลยค่ะ นักเรียนลองมาอ่านบทความต่อไปนี้ แล้วตอบคุณครูสิคะ ว่ามีคำที่มีอักษรควบลอลิงกี่คำ อย่าลืมนะคะ โจทย์ต้องการแค่อักษรควบลอลิง ท้าทายนักเรียนมากๆเลย ถ้าอย่างนั้นลองมาอ่านบทความต่อไปนี้ดู แล้วบอกคุณครูด้วยนะคะ ว่ามีอักษรควบลอลิงกี่คำ เช้าวันปิดเทอม พลอยออกไปที่คลองหลังบ้าน มองเห็นคุณยายกำลังตักน้ำรดต้นกล้วย และผักที่ปลูกไว้หลายชนิด คุณยายใจดี เก็บผักจากสวนมาทำเมนูปลาผัดพริกให้ฉันทาน ฉันมีความสุขทุกครั้งที่ได้กลับบ้าน จากบทความนักเรียนทราบไหมคะว่ามีอักษรควบลอลิงกี่คำ คุณครูให้เวลานักเรียนหา 1 นาทีแล้วกันค่ะ ใครตอบคุณครูได้แล้วบ้างคะว่าได้กี่คำ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ คำแรกก็คือคำว่า พลอย พลอยพลอย หนึ่งคำแล้วนะคะ คำที่สองคือคำว่า คลอง คำที่สามคือคำว่า กล้วย คำที่สี่คือคำว่า ปลูก คำที่ห้าคือคำว่า ปลา และคำสุดท้ายคือคำว่ากลับนั่นเองค่ะ มีทั้งหมด 6 คำค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ คุณครูขอปรบมือให้นะคะ ค่ะ เมื่อเราเรียนรู้เกี่ยวกับคำควบกล้ำ ทั้งอักษรควบรอเรือ และอักษรควบลอลิงไปแล้ว ก็อยากให้นักเรียนแสดงความรู้โดยการทำใบงานเรื่องตามล่าหาคำควบกล้ำ ซึ่งคุณครูแจกไปให้นักเรียนแล้ว สำหรับใครที่ทำแล้วนะคะ ลองมาตรวจสอบตัวเองดูด้วยว่าที่เราเลือกไปนั้นถูกต้องหรือไม่ ถ้าอย่างไรแล้ว คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนกลับไปทำใบงาน และระบายสีม้ายูนิคอร์นที่กำลังนั่งอ่านหนังสือนี้ให้สวยงามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ